เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบาง ตามโครงการ อาสาคลายทุกข์สร้างสุขให้ประชาชน ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนางวิยดานราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย พร้อมคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย กลุ่มที่ เก้า และกิ่งกาชาดอำเภอพานร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่ตำบลสันมะเข็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงราย การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ อาสาคลายทุกข์สร้างสุขให้ประชาชน ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยได้เยี่ยมเยียนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมผ้าห่มให้แก่ผู้ได้รับการช่วยเหลือ จำนวน ห้า รายได้แก่ หนึ่ง นางศรีพลแก้วฟูบ้านเลขที่ หนึ่งห้าสี่หมู่สาม สอง นางเดือนชัยสิริบ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ ยี่สิบ สาม นายบุญศรีชัยวันบ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ ยี่สิบ สี่ นางผันตานางบ้านเลขที่ สองหกเจ็ด หมู่ สิบหก ห้า นางคำปันใยยนต์บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สิบสอง กิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการส่งมอบกำลังใจให้แก่กลุ่มเปราะบางในชุมชน สร้างความอบอุ่นใจและสะท้อนบทบาทของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายในการดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงภายใต้แนวคิด บรรเทาทุกข์สร้างสุขด้วยหัวใจแห่งการให้